เอาปลายนิ้วชี้ขวาชนปลายนิ้วกลางซ้าย ปลายนิ้วกลางขวาชนปลายนิ้วชี้ซ้าย ปลายนิ้วนางขวาชนปลายนิ้วก้อยซ้าย ปลายนิ้วก้อยขวาชนปลายนิ้วนางซ้ายและนิ้วโป้ง มาชนกันนะครับ และก็ทำสมาธิสักครู่หนึ่ง จักระที่เจ็ดมีชื่อว่า Sahasarara ถ้าแปลเป็นไทยก็ดอกบัวพันกลีบครับ ถ้าเป็นในคัมภีร์โบราณของโยคะเองเนี่ย จักระเจ็ดมันจะไม่ใช่จักระที่เอามาฝึกกันเหมือนในสมัยนี้นะครับ มันเป็นจักระที่เป็นผลพวงของความสำเร็จเมื่อเราฝึกจักระที่หนึ่งถึงที่หกเป็นเรียบที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะบานมันเป็นดอกบัวพันกลีบแบบในชื่อครับ แต่สมัยนี้เขาก็ให้ฝึกกัน แล้วก็ฝึกฝึกกับเขาไปเถอะนะครับ เราต้องอยู่เป็น อ่า ก็ประโยชน์ของมันคร่าวๆนะครับ มันก็จะเป็นจักระที่มีเอาไว้ติดต่อกับพลังธรรมชาติ พลังที่ยิ่งใหญ่ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อย่างคนที่เขาเล่นพวกศาสตร์พลังงาน อย่างเช่น พลังจักระ พลังเลกิ หรือพลังจักรวาลเนี่ย ก็มักจะต้องมาเปิดจักระที่เจ็ดเพื่อที่จะได้รับพลังพวกนี้เอาไปบำบัดรักษาโรคกันนะครับ